There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
Is that a dog?
ชอปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์แล้วเปิดแต่ไม่โดนนะแม่รีบไปไหนครับนั่น
เขาเรียกว่าเช็คระยะเหมือนนักมวยเขาเรียกเช็คระยะเหมือนนักมวย
คุณตีครับและ LK ก็สวนกลับไป และตอนนี้เราเปิดประเด็นกันแล้ว และแทงกันแล้ว เอาแล้วตอนนี้ระเบิดสตันกันนัวเนียเนปัสนัวเนียเนปัสเอากันแล้วครับจังหวะนี้เราเปิดกันสวนไปสวนกันไปสวนกันไปตอนนี้ครับมาแล้วแก๊งโนหนึ่ง
แล้วใครชนะ อันนี้ใครชนะ
แอลไก่จากสุพัฒน์นะตอนนี้แล้วดัมเบอร์เก็บอีกหนึ่งโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอนิเมะอีกแล้วนะฝั่งเอ็มเคอนิเมะไม่หยุดอนิเมะแบบ unstoppable เอาแล้วตอนนี้สีขาวดูเหมือนว่าจะ
เยอะเราเยอะเราเยอะเราเยอะ
แล้วตอนนี้ เคกำลังชุบเพื่อนอยู่แต่ LK ยังไม่ชุบเลย LK ไม่ชุบเลย อย่างนี้จะโดนอนิเมะอีกแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ เอาอีกแล้วฮะตอนนี้มันเดือดจริงๆมันเดือดอะไรอย่างนี้มันเดือดอะไรอย่างนี้อนิเมะหรือเปล่า และตอนนี้ MKK ชุบกันระเนระนาดแล้วตอนนี้ ถ้า LK ไม่ปิดตัวชุบเร็วเหมือนว่าจะเป็นงานลำบากของ LK
หรือเปล่า
เอาแล้วตอนนี้และโดนตีไปหนึ่งอุ้ย LK ก็มาเหมือนกัน หัวแข็งใส่เอาแล้วตอนนี้บวกกันไป 1-1 กันไปโดนลุม 3-1 ยังไว้ยังอยู่เอาดิโอ้โหสุพัฒน์โชว์อีกแล้วสุพัฒน์โชว์อีกแล้วฮะโอ้โห ชอปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์แล้วเปิดแต่ไม่โดน
ไอ้เป่ามันรูปไม่ล่ะ
ไอ้
สภาพหน้าตาอย่างเป่าก็คงไม่หันมาบอกไอ้โชค
โชคหลังแล้ว
แอบตุยนะจ๊ะใจเธอได้คุยเธอไม่เคยขึ้นมาเธอตลกเธอตลอดเธอจะถึงจ้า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 ทนไม่ไหวนะ
เป่าเลยเหรอ
ลุงยอเธอ ใจแล้วที่เธอไม่คุยกับผมไม่ถูกจะตายก็เลยตลกให้เธอตลอดเธอไม่เสียเวลาแบบมา
อ้าวลุงแม็กโดน400,000ครับวันนี้ลุงแม็กโดน400,000ครับ เขาบอกเขาเซิร์ฟไม่ได้ครับลุงแม็กโดน400,000ครับเรียบร้อย
600,000แล้ว600,000แล้ว
อ้าว600,000แล้ว
เดือดเลยไง ใช่
ไอ้โจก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 ไอ้โจกไอ้โจก
เสียงดังเพื่อ
เพื่อนหลับครับเมื่อกี้ ปิดหูนะปิดหูนะ เช็ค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  เช็ค จุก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 
หูกูแตกแน่เลยวะ
ไอ้จุกไอ้จุกจุกไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก
แจ๊กูจะบ้องหูนะไอ้สัส
กูว่าละ
กูด่าถอฟังไม่ได้ยินเลย
แค่ตัวบุคคลครับมันคือ
ใช่ครับใช่เลยครับ
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
เฮียนึกว่าเล่นกับผี
เมื่อกี้นี่เสียง
เล่นกับผีเฮียอะไรของมึง
มึงฟังนะ
กูยังไม่แบบว่า
ตีนี่ป้าตี
โอ้โห
เฮ้ยตะกี้หูมึงระเบิดจริงก่อนแล้วกูพูดใหม่ดิ
เฮ้ยซอกซอก
โอ้โห
เฮ้ยลุงจะตะโกนทำไมอยู่ๆก็ตะโกนมาเนี่ย เจ็บหู
ไปเลยเต๋ไป
โอ้ย
ลุง
ไอ้เหี้ยหูจะแตก
สวัสดีครับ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 
ไอ้แจ๊ค
แจ็คไหวดิแจ็คไหวดิแจ็ค แจ็คไหวดิ แจ็คตะโกนดิ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เบาเสียงแล้วไม่โดนละ
ใครทำมันตะกี้เนี่ยเสียง
แล้วเมื่อกี้ใครตะโกนอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีใครนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอกครับ
ไปบอกมันดิทำไมอะอะไรบ้าง
แล้วมึงทำไมอ่ะบอกไปดิ
โอ้
โอ้ยเยอะ
แค่ตัวบุคคลครับมันคือ
ใช่ครับใช่เลยครับ
เนี่ย
ทำได้ไงวะ เอ้ยดังเกินไป ไม่ได้ สภาพ
เพลงนี้จูเพลงนี้ว่าเพลงนี้ใช่
อย่าอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กองขาวอยู่ข้างขาวไป
โอ้โห โอ้
ยะยะ
ขาวขาวขาว
ยะยะยะ
เสามาเสาชิงช้ามาหายหนูหนีมัน
ยะ
เดี๋ยวไปนะคะ
กินน้ำมันกินน้ำเปิดกินเหงือกกินฟันทานปืนปืนไปไปปืนปืนปืนกินมันติดเหงือก
ไป
ฟันกินน้ำมันกินน้ำเปิดกินเหงือกกินฟันทานแบกปืนแบกปืนช่างมันติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินน้ำมันกินน้ำ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ยะจุกแล้วดิสัตว์
แล้วไปแล้วไงแล้วแกแล้วไปแล้ว
เพลงนี้จูเพลงนี้ว่าเพลงนี้ใช่
ไอ้โดนไอ้โดน
เพลงนี้จุเพลงนี้ว่าเพลงนี้ใช่
ไอ้จุนไอ้จุน
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กองขาวอยู่ข้างขาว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 แล้วนะ
โอเค
อ่ะ
ไม่จะซ่อมรถเฉยๆไม่มีอะไรครับช็อตนี้
อ๋อจะซ่อมรถที่ พิงต้นไม้ไปเลย
อะไร อะไร อะไรอ่ะ
เข้าไปเข้าไป
รถใหญ่ก็ลงกลาง
ครับเปิดหน่อยครับเปิดหน่อย
เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
สวย
อย่าทับกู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 โอ้ยอย่าทับกู จุบแล้ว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  ถอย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 
หยุดอย่าแทงอย่าแทงอย่าแทงคนถอยถอย
กับพรีเมียม ลุงแกขำเก่งเนาะ
เปิดทำไมอ่ะฮาคิเปิดทำไมอ่ะฮาคิเปิดทำไมอ่ะ ฮาคิเปิดไหมอ่ะ
อย่าน้องเขต
ฮาคิเปิดทำ
ยังไม่เสร็จเลย
อะไร
ยังกินอยู่เลย
อะไรอ่ะ
เผ็ด
เข้าไปเข้าไป
รถใหญ่ก็ลงกลาง
อมอะไรในปากอ่ะปาก
ปากใครพี่
อมบ้างดิเขาอมบ้างดิเขาอมบ้างดิ
อ๋อไม่ได้
จะอมผมปะล่ะไม่อมของผมปะ
อย่าดีกว่าพี่
หันหน้ามานี่ดิหันหน้ามานี่ดิหันหน้ามานี่
ไม่ลูกอมไง ผัดกันอมไหมเราลองผัดกันอมไหม
ไม่เอาพี่
เผื่อชอบนะริมรสอะไรใหม่ๆแล้วเคยผัดกันอมปะอะไรเนี่ย
ก็มีแต่คุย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 
ลูกอมแหละ นั่นดิ
ก็มีแต่คุย
ว่าไงแจ็คกี้
อยู่เลเบลลุงไม่ลุงมาเลเบล
แจ็คกี้
โอเคโอเคกำลังไปจ้าเอ๋
ผมมีอะไรจะอวดด้วย
มา
นี่นี่นี่ดูตัวผมของจริงอ่ะของจริง
ปืนโบก
อุ้ย
ได้ผมตีไปกะทีเดียว
ได้หรอปะ รถ
โอเค ติดจัง
เห็นไหมเราได้ดั้งชิดใกล้กันด้วยเห็นปะ เราไม่เคยดั้งใกล้กันขนาดนี้เว้ย
โรแมนติกเนาะ
มันก็มีดีอยู่แล้วดูดิ
ขอร้อง
ดูดิ ชิดๆเลยอ่ะ21 ล้านนะมึงคันเนี้ย
ไข่เราติดกันไหมเนี่ยลุงรู้
ว่าแรงปะ
รู้ว่าไข่เราติดกันปะ
น่าจะติด
เวลาแบบแดดร้อนๆอะ เหงื่อตกๆอะ
ว่าแรง
เหนียวเลยอะ ดูแล้วนั่งเลยแล้วแอร์ก็ไม่เย็นด้วยคันเนี้ย
ลมไงลมก็เย็นแล้ว
ทำไมเวลาลุงขับลุงต้องเอ็นมาด้วยอะทำไมต้องเอ็นด้วย นั่งไปเต็มดาบใช่ไหมล่ะ นี่เวลายิงหลังโคตรเท่อะลุงเวลายิงหลังอะ
อุ้ย ว้า
นี่ยิงแล้วไม่ติดด้วยนะ ยิงแล้วไม่ติดด้วยนะ ปกติมันจะยิงด้านหลังติดด้านหลัง
ใจเกเร ใจเกเร
ว่าไงแจ็คกี้
อยู่เลเวลลุงมาเลเวลลุงมาเลเวลลุงมาเลเวล
แจ็คกี้ทำเสียงน่ารักจัด
เวลาจะอวดด้วยนี่นี่นี่ดูตัวผม ของจริงอ่ะของจริง
ปืนโบกหก
อ่ะเพื่อนบ้าอะไรอยู่ไกลแล้วใจสั่นอย่างนี้ ผมได้ป่ะผมว่า
นี่ไหนเมื่อกี้
น่าจะนี้น่านี้รังสิตอ่ะตอนนี้กูว่าน่านี้รังสิตอยู่เพื่อนแต่ได้เดินทางแล้ว
รังสิต รังสิต ว่าไงแอลลี่
ขอรองเท้าแล้ว
จิ้นลุงกัน น่าจิ้นอยู่นะ
หายไหมโลโลโล พี่ลิ้นผมบักไหมพี่ เอาเลยครับ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าแล้วเผื่อลิ้นแม่งบัก
ฮะ
หายไหมโลโลโล พี่ลิ้นผมบักไหมพี่ พี่ลิ้นผมบักไหมพี่ลิ้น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  เอาเลยครับ
ลิ้น
ก็ได้ขยะจากมือ
จริงเหรอ
โอ้ยเหี้ยมือสากเป็นหนังตีงั้นให้กูไปจับ
Is that a dog? <laughs> Miguel. <laughs> A virus face. Oh yeah, I recognize that. Okay. <laughs> ไอ้เอ้ยกูรั่วเลย
มาอย่างมึงมันไม่มีใครเอ็นดูแกกูลงมาจากแบนจับให้มึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเกี่ยวกันสับสับมัน มาอย่างมึงมันไม่มีใครเอ็นดูแกกูลงมา
อีโมคู่เลย เวอร์จัด
มึงยังตำรวจ
หมดกันมาเฟีย
เพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
พี่
มึงคุยกับเขาเหมือนเขาไม่ใช่พี่มึงดิ
หนูด่ามันดิพี่เกียจด่าแล้วอ่ะ
นี่หลังก็เรียกเขาไอ้เสียเปอร์ซะ
ฮะ
เออ เออ
มึงยิงยางตำรวจดิ เพื่ออะไร
มาเฟียแอลเบล
มีอะไรอยากจะให้แบบรางวัลสตรีมเมอร์ดีเด่น ที่ลุงดูและชอบที่สุดชอบตัวละครนี้
ไอบอล เราชอบดู
เออ
ชอบบางบอล
ชอบบางบอล
ใช่
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.